ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าแค่ไม่กี่สัปดาห์เองนะ หลังจากที่เราเห็นภาพการจับมือครั้งประวัติศาสตร์ที่กัวลาลัมเปอร์ ที่มีทั้งผู้นำสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็นายกมาเลเซียร่วมเป็นสักขีพยาน จู่ๆเสียงปืนกับเสียงระเบิดก็ดังขึ้นมาอีกครั้งที่ชายแดนไทยกัมพูชา อะไรมันผิดพลาดไปกันแน่ครับ ข้อตกลงสันติภาพที่ดูเหมือนจะยุติความขัดแย้งที่แบบรุนแรงที่สุดในรอบทศวรรษทำไมมันถึงพังลงมาเร็วขนาดนี้
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะถ้าเรามองแค่ผิวเผินนะ มันเหมือนหนังคนละม้วนเลย จากภาพของความหวัง มันกลับกลายเป็นความสิ้นหวังในเวลาแค่ไม่ถึงเดือน สิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือการปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน คือมันไม่ใช่แค่การลำดับเหตุการณ์ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ แต่เราต้องไปให้ลึกกว่านั้นค่ะ ว่าทำไมโครงสร้างสันติภาพที่ดูเหมือนจะแข็งแรงมาก มันถึงได้เปราะบางอย่างไม่น่าเชื่อ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลย จุดเริ่มต้นของแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็คือข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ที่ลงนามกันวันที่ 24 ตุลาคม 2025 แต่ ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เราต้องเข้าใจพื้นหลังก่อนว่าสถานการณ์มันเลวร้ายขนาดไหน ถึงต้องมีข้อตกลงนี้ขึ้นมา
ถูกต้องเลยค่ะ เราต้องย้อนกลับไปดูวันที่ 24 กรกฎาคม 2025 วันนั้นอ่ะ ไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการสู้รบเต็มรูปแบบที่หนักที่สุดในรอบกว่า 10 ปีเลยนะ มีการใช้ปืนใหญ่หนักยิงถล่มกัน มีรายงานว่าอาจจะมีการใช้ F-16 โจมตีทางอากาศด้วยซ้ำ
โห
ใช่ค่ะ ความรุนแรงของมันส่งผลกระทบมหาศาลมาก มีคนเสียชีวิตไปอย่างน้อย 43 คน และที่น่าสลดใจกว่านั้นคือ ประชาชนกว่า 300,000 คนต้องทิ้งบ้านทิ้งทุกอย่างเพื่อหนีตาย
300,000 คน
ใช่ค่ะ มันเป็นวิกฤตด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่เลย จนประชาคมโลกต้องหันมามอง
โอ้โห พอสถานการณ์บานปลายขนาดนั้น แรงกดดันจากนานาชาติก็คงถาโถมเข้ามาเลยสินะครับ จนนำไปสู่การเจรจาหยุดยิงที่ปุตราจายา แล้วก็มาจบที่ข้อตกลงสันติภาพครั้งใหญ่นี่ที่กัวลาลัมเปอร์ ซึ่งดูจากรายชื่อสักขีพยานแล้วทั้งทรัมป์ทั้งอันวาอิบราฮิม นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลย มันคือการส่งสัญญาณให้ทั้งโลกรู้ว่าสันติภาพต้องกลับมาที่นี่ให้ได้
ใช่ค่ะ และเนื้อหาในข้อตกลงก็ดูดีมากนะ คือครอบคลุมทุกมิติที่จำเป็นเลย ทั้งการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน การร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิด การปล่อยตัวทหารกัมพูชา 18 นายที่ไทยจับตัวไว้ และที่สำคัญมาก คือการประกาศว่าจะร่วมมือกันกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือศูนย์โกงออนไลน์ที่ระบาดหนักตามแนวชายแดน ในตอนนั้นน่ะทุกคนมองว่านี่คือสูตรสำเร็จสู่สันติภาพเลยล่ะค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นข้อตกลงในอุดมคติเลยนะครับ แก้ปัญหาครบทุกจุด แล้วทำไม ทำไมมันถึงไม่ work
นี่แหละค่ะคือหัวใจของเรื่องเลย สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับข้อตกลงนี้ไม่ใช่แค่เนื้อหาของมัน แต่คือที่มาของมัน ข้อตกลงนี้มันไม่ได้เกิดจากความไว้วางใจที่ทั้งสองฝ่ายค่อยๆ สร้างขึ้นมาเองจากข้างใน แต่เป็นสันติภาพที่เกิดจากแรงกดดันมหาศาลจากภายนอก
อืม
เหมือนผู้ใหญ่จับเด็กสองคนที่ทะเลาะกันมาจับมือคืนดีกัน ซึ่งเด็กอาจจะยอมจับมือ แต่ในใจเนี่ยยังขุ่นเคืองกันอยู่ จุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของสันติภาพแบบนี้คือ มันเปราะบางมาก แล้วเราก็ได้เห็นผลของมันในเวลาต่อมาจริง ๆ
เหมือนกับว่า รากฐานมันไม่แข็งแรงตั้งแต่แรก แล้วความเปราะบางที่ว่ามันก็เผยตัวออกมาเร็วจริง ๆ เพราะแค่2 สัปดาห์หลังจากนั้น วันที่ 10 พฤศจิกายน ก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ เหตุระเบิดทุ่นระเบิดที่จังหวัดศรีสะเกษที่ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บสาหัส ถึงขั้นที่นายหนึ่งต้องสูญเสียเท้าไปข้างหนึ่งเลย
และนี่คือจุดแตกหักแรกที่เรื่องราวทั้งหมดเริ่มพันกันยุ่งเหยิงเลยค่ะ เพราะคำอธิบายของทั้งสองฝ่ายมันหนังคนละม้วนเลย ฝ่ายไทยยืนยันหนักแน่นว่า จากการตรวจสอบหลักฐานทั้งชิ้นส่วนระเบิดและสภาพพื้นที่ มันคือทุ่นระเบิดที่ถูกวางใหม่
วางใหม่เลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงนะ นี่ไม่ใช่แค่การละเมิดข้อตกลงสันติภาพธรรมดา แต่มันคือการแสดงเจตนาเป็นปรปักษ์อย่างชัดเจน เรื่องนี้ซีเรียสถึงขนาดที่กระทรวงกลาโหมไทย ต้องเชิญผู้ช่วยทูตทหารจาก 17 ประเทศ มาดูหลักฐานทั้งหมดเพื่อยืนยันว่าเราไม่ได้กล่าวหาลอยๆ
เดี๋ยวสิครับ การวางทุ่นระเบิดใหม่เนี่ยมันเรื่องใหญ่มากเลยนะ เพราะมันขัดกับเจตนารมณ์ของข้อตกลงที่บอกว่าจะกำจัดทุ่นระเบิดโดยสิ้นเชิงเลย แล้วฝั่งกัมพูชาเขาว่ายังไงครับ
กัมพูชาปฏิเสธทันควันเลยค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นทุ่นระเบิดเก่าที่ตกค้างมาตั้งแต่ยุคสงครามกลางเมืองสมัยเขมรแดงเมื่อหลายสิบปีก่อน ซึ่งในพื้นที่แถบนั้นน่ะ มันก็มีทุ่นระเบิดเก่าอยู่เป็นจำนวนมากจริง ๆ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครพูดความจริง มันพิสูจน์กันได้เหรอครับ
นี่คือความยากของมันเลยค่ะ ในหมอกควันของสงครามหรือในพื้นที่ขัดแย้งที่มีประวัติศาสตร์ซับซ้อนแบบนี้ การหาความจริงแท้หนึ่งเดียวมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการพิสูจน์ได้100%ก็คือเหตุการณ์นี้ได้ทำลายสิ่งที่เปราะบางที่สุดไปแล้ว
ก็คือความไว้วางใจ
ถูกต้องค่ะ ความไว้วางใจที่เพิ่งจะเริ่มก่อตัวขึ้นมา
แล้วเรื่องมันก็ไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ เพราะจากระเบิดมันลุกลามไปสู่เสียงปืน
ใช่ค่ะ แค่2 วันให้หลังวันที่ 12 พฤศจิกายน เกิดการยิงปะทะกันขึ้นที่แนวชายแดนจังหวัดสระแก้ว และแน่นอนว่าเรื่องเล่าจากสองฝั่งก็ต่างกันอีกแล้ว ฝั่งกัมพูชาบอกว่าทหารไทยเปิดฉากยิงใส่พลเรือนก่อนทำให้ชาวบ้านเสียชีวิต1คน บาดเจ็บอีก3คน แล้วก็มีชาวบ้านอีกราว 250 ครอบครัวต้องอพยพหนี
ในขณะที่ทางโฆษกกองทัพบกของไทยตอนนั้นพลตรีวินไทยสุวารีก็ออกมาตอบโต้ทันทีเลย บอกว่าทหารกัมพูชาต่างหากที่ยิงเข้ามาในฝั่งไทยก่อน
ทหารเราเลยต้องยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตัว คือไม่ว่าใครจะเริ่มก่อนก็ตาม ผลสุดท้ายคือมีคนตาย มีคนต้องหนีออกจากบ้านอีกแล้ว มันวนกลับไปสู่จุดเดิมที่ทุกคนพยายามจะหนีออกมาเลย
ถูกต้องเลยค่ะ สถานการณ์มันบานปลายกลับไปสู่จุดวิกฤตอย่างรวดเร็วมาก จากเหตุระเบิดที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้นำไปสู่การปะทะด้วยอาวุธ และการสูญเสียชีวิตของพลเรือน มันเหมือนการราดน้ำมันเข้ากองไฟเลย
และในขณะที่สถานการณ์ชายแดนกำลังร้อนระอุอยู่นั้นเอง ความขัดแย้งมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตรงนั้นอีกต่อไป มันกำลังจะถูกลากเข้าไปสู่เวทีที่ใหญ่กว่า เวทีการเมืองใน ASEAN ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และนี่คือจุดพลิกผันที่ทำให้เรื่องนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีกระดับ ระหว่างการประชุม ASEAN มีเจ้าหน้าที่นิรนามปล่อยข้อมูลชิ้นใหญ่ออกมา เป็นข้อมูลที่หลายประเทศสงสัยมานาน แต่ไม่มีหลักฐานชัดๆสักที
โห เรื่องอะไรครับ
ข้อมูลที่ว่าก็คือ กัมพูชารู้เห็นเป็นใจ และอาจจะอำนวยความสะดวกให้กลุ่มอาชญากรข้ามชาติ ใช้พื้นที่ชายแดนตั้งฐานปฏิบัติการศูนย์โกงออนไลน์ ที่เราเรียกกันว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละค่ะ
อ๋อ
และที่มันน่าตกใจกว่านั้นคือ มีข้อมูลบ่งชี้ว่าฐานบางแห่งอยู่ภายใต้การคุ้มกันของทหารบางกลุ่มด้วยซ้ำ การแฉครั้งนี้มันไม่ได้มาแบบลมๆแล้งๆนะคะ แต่มันมีเอกสารแล้วก็ภาพถ่ายประกอบด้วยทำให้ข้อกล่าวหามีน้ำหนักขึ้นมาทันที
เดี๋ยวนะครับ นี่มันเหมือนโยนระเบิดลูกที่สองเข้ามากลางวงเลยนะ เพราะในข้อตกลงสันติภาพก็มีเรื่องการร่วมมือปราบปรามศูนย์กงออนไลน์อยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกเพ่งเลยค่ะ การเปิดโปงนี้มันเปลี่ยนมุมมองของความขัดแย้งไปทั้งหมดเลย จากเดิมที่คนมองว่าเป็นแค่เรื่องพิพาทพรมแดนธรรมดาธรรมดา มันกลายเป็นเรื่องความมั่นคง แล้วก็อาชญากรรมระดับภูมิภาคไปแล้ว และที่สำคัญมันทำให้เกิดคำถามตัวโตๆขึ้นมาว่า ใครกันแน่ที่ละเมิดข้อตกลงก่อน ถ้าไทยบอกว่ากัมพูชาวางระเบิดใหม่ กัมพูชาก็อาจจะชี้กลับมาว่าไทยนั่นแหละที่ไม่จริงใจเรื่องปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาตั้งแต่แรก มันกลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลที่จะกล่าวหาอีกฝ่าย
พอเรื่องมันมาถึงจุดนี้ ฝั่งไทยก็เลยหมดความอดทน จนนำไปสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญของนายกรัฐมนตรีพลเอกอนุทินชาญวีรกูล
ใช่ค่ะ ฝ่ายไทยมองว่ามีการละเมิดข้อตกลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า เลยประกาศจุดยืนที่แข็งกร้าวออกมาว่า ขอระงับการปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพชั่วคราว
ระงับเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งผลที่ตามมาทันทีก็คือการปล่อยตัวทหารกัมพูชา 18 นาย ที่กำหนดไว้ในข้อตกลง ก็ถูกระงับไปด้วย รวมถึงความร่วมมือด้านความมั่นคงอื่นๆ ก็หยุดชะงักองค์ทั้งหมด มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า ถ้าคุณไม่เล่นตามกติกา เราก็ไม่จำเป็นต้องเล่น
เป็นการเดินเกมที่แข็งกร้าวมาก แต่ก็เข้าใจได้ในสถานการณ์แบบนั้น แล้วฝั่งกัมพูชาทำยังไงต่อครับ พอไทยเล่นบทโหดแบบนี้
กัมพูชาก็เดินเกมการทูตที่น่าสนใจมากเช่นกันค่ะ เขาไม่ได้ตอบโต้ด้วยกำลัง แต่ใช้เวทีระหว่างประเทศเป็นเครื่องมือ ในวันที่ 24 พฤศจิกายน เขาส่งบุคคลสำคัญคนหนึ่งไปที่อินโดนีเซีย คนนั้นก็คือนายแก้วเรมี
แก้วเรมี ชื่อนี้มีความสำคัญยังไงครับ
เขาเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากค่ะ ตำแหน่งทางการของเขาคือประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชา และเป็นรัฐมนตรีอาวุโส แต่สิ่งที่ทำให้เขาน่าจับตามองคือประวัติทางการเมืองที่โชกโชนของเขา เขาเคยย้ายพรรคมาแล้วหลายครั้ง จากพรรคฟุนซินเปกของกลุ่มเจ้า ไปอยู่กับพรรคสมรังสีที่เป็นฝ่ายค้านตัวฉกาจและสุดท้ายก็มาลงเอยกับพรรคประชาชนกัมพูชาของฮุนเซนที่เป็นรัฐบาลอยู่
อ๋อ
พูดง่ายๆคือเขาเป็นนักการเมืองที่ปรับตัวเก่ง รู้ทิศทางลม และเป็นคนที่สามารถเจรจาได้กับทุกฝ่าย การส่งคนแบบนี้ไปทำภารกิจทางการทูต มันแสดงว่ากัมพูชาไม่ได้มาเล่นๆ
แล้วภารกิจของเขาที่อินโดนีเซียคืออะไรครับ ทำไมต้องเป็นอินโดนีเซีย
วาระการประชุมอย่างเป็นทางการคือเรื่องสิทธิมนุษยชนกับแรงงานข้ามชาติ แต่นั่นเป็นแค่ฉากหน้าค่ะ วาระซ่อนเร้นที่แท้จริงคือการล็อบบี้เรื่องความขัดแย้งชายแดน
อืม
เขาเลือกอินโดนีเซียเพราะอินโดนีเซียมีสถานะเป็นเหมือนพี่ใหญ่ใน ASEAN การพูดคุยกับอินโดนีเซียจึงมีน้ำหนักมากกว่าประเทศอื่น สิ่งที่นายแก้วเรียมีทำก็คือ การวาดภาพให้ไทยกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาของ ASEAN
เขากล่าวหาไทยว่าอะไรบ้างครับ
เขาชี้เป้าไปที่ไทยเต็มๆเลยค่ะ 1 คือ หาว่าไทยใช้เรื่องทุ่นระเบิดเป็นแค่ข้ออ้างเพื่อสร้างความตึงเครียด 2 คือ กล่าวหาว่าการกระทำของไทยกำลังบ่อนทำลายเอกภาพของ ASEAN และ 3 ซึ่งเป็นหมัดเด็ดเลย คือการร้องขอให้อินโดนีเซียในฐานะพี่ใหญ่ ช่วยกดดันให้ไทยกลับไปทำตามข้อตกลงสันติภาพเหมือนเดิม
โอ้โห
เป็นการเดินเกมการทูตที่ฉลาดมาก คือพยายามดึงคนอื่นเข้ามาเป็นพวก เพื่อสร้างแรงกดดันกลับมาที่ไทย
กลายเป็นสงครามการทูตเต็มรูปแบบเลย พอไทยประกาศกราวขนาดนั้น สหรัฐที่มีทรัมป์เป็นคนร่วมลงนามด้วยนี่ เขาต้องมีท่าทีอะไรบ้างแน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ มันเหมือนไปหักหน้าเขาไกลๆเลย
ใช่เลยค่ะ ตอนแรกก็มีแรงกระเพื่อมเหมือนกัน สหรัฐแสดงความวิตกกังวลอย่างยิ่งออกมาทันที และทรัมป์ก็ใช้ไม้แข็งที่เขาถนัด คือการระงับการเจรจาเรื่องอัตราภาษีการค้ากับไทยไปชั่วขณะ เป็นการส่งสัญญาณว่าเรื่องนี้มีผลกระทบทางเศรษฐกิจนะ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีการพูดคุยทางโทรศัพท์สายตรงระหว่างผู้นำทั้งสองในวันที่ 15 พฤศจิกายน การเจรจาการค้าถึงได้กลับมาเดินหน้าต่อได้
แปลว่าสหรัฐก็พยายามใช้เรื่องการค้าเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมืองด้วยเหมือนกัน
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติในเวทีการทูตของชาติมหาอำนาจค่ะ เขามองทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมด ส่วนสื่อตะวันตกรายใหญ่อย่าง BBC Al Jazeera Reuters หรือแม้กระทั่ง Nikkei Asia ของญี่ปุ่น ก็เริ่มรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่า พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชากำลังจะกลายเป็นจุดวาบไฟ หรือ Flashpoint แห่งใหม่ของภูมิภาค
จุดวาบไฟ
ใช่ค่ะ ที่อาจจะลุกลามบานปลายจนกระทบเสถียรภาพของ ASEAN ทั้งหมดได้เลย
และนอกจากการรบในสนามจริง การทูตบนโต๊ะประชุม มันก็จะมีอีกสมรภูมิหนึ่งที่ดุเดือดไม่แพ้กันเลย คือสงครามบนโซเชียลมีเดีย
ดุเดือดมากค่ะ บน TikTok Facebook Twitter นี่เต็มไปด้วยการปะทะกันทางข้อมูลเลย ฝั่งชาวเน็ตกัมพูชาก็จะเน้นการสร้างเรื่องเล่าที่ว่าพวกเขาเป็นเหยื่อของการรุกรานจากประเทศที่ใหญ่กว่า มีการแชร์คลิปวิดีโอความเสียหาย ภาพชาวบ้านที่บาดเจ็บ เพื่อเรียกความเห็นใจจากนานาชาติ
ขณะที่ฝั่งไทยก็จะเน้นการตอบโต้ด้วยข้อเท็จจริง และหลักฐานใช่ไหมครับ เช่นการเอาแผนที่มาแสดง การอธิบายข้อกฎหมายระหว่างประเทศ หรือการชี้ให้เห็นถึงประเด็นเรื่องศูนย์โกงออนไลน์ที่อีกฝ่ายไม่เคยพูดถึงเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือการต่อสู้กันของเรื่องเล่าหรือ narrative ซึ่งสะท้อนให้เห็นรากของปัญหาที่มันลึกกว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาก ความไม่ไว้วางใจนี้มันถูกสะสมมาเป็นร้อยปีแล้ว ตั้งแต่สนธิสัญญาที่สยามทำกับฝรั่งเศสในปี 1907 ที่ขีดเส้นพรมแดนทางบกไว้ไม่ชัดเจน100%
อ๋อ ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะ ทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนที่เป็นเหมือนระเบิดเวลารอวันปะทุมาโดยตลอด พอมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น เรื่องเล่าของแต่ละฝ่ายก็จะถูกสร้างขึ้นบนฐานของความทรงจำทางประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกัน
พอมาถึงตรงนี้ สรุปได้ว่าสถานการณ์มันย้อนกลับไปตึงเครียดเท่ากับช่วงก่อนที่จะมีข้อตกลงสันติภาพเลย ข้อตกลงที่ลงนามกันอย่างยิ่งใหญ่ที่กัวลาลัมเปอร์ ตอนนี้ก็เหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย ล่าสุดทางไทยก็ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนอย่างเป็นทางการไปถึง UN และญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประธานอนุสัญญาออตตาวาเรื่องทุ่นระเบิดแล้วด้วย
เรื่องราวทั้งหมดนี้มันให้บทเรียนที่สำคัญมากเลยนะคะว่า สันติภาพที่ยั่งยืนมันต้องการอะไรมากกว่าลายเซ็นบนกระดาษ หรือการบีบให้จับมือกันภายใต้แรงกดดันจากภายนอก สิ่งที่ขาดหายไปโดยสิ้นเชิงในสมการนี้ก็คือ ความไว้วางใจที่แท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินหรืออำนาจจากภายนอกไม่สามารถซื้อหรือสร้างให้ได้ มันต้องเกิดจากความจริงใจของคู่ขัดแย้งเองเท่านั้น
พอฟังแบบเนี้ยมันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับว่าทำไมสันติภาพถึงได้พังลงมาง่ายขนาดนั้น
ดังนั้นเมื่อข้อตกลงที่ดูสมบูรณ์แบบล่มสลายลงคำถามสุดท้ายที่เราอาจต้องขบคิดกันต่อ อาจไม่ใช่แค่ว่า ใครเป็นคนผิด หรือใครเริ่มก่อน แต่คือ โครงสร้างของข้อตกลงสันติภาพนั้น ได้มองข้ามความไม่ไว้วางใจที่ฝังรากลึกอยู่เดิมไปใช่หรือไม่ และสันติภาพที่ถูกสร้างขึ้นจากแรงกดดันภายนอก โดยที่ภายในยังไม่พร้อม มันจะสามารถยั่งยืนได้จริงหรือ นี่อาจจะเป็นคำถามที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ